รอแป๊บนึง งงไหม ไม่งงค่ะวันเกิดเราจะใส่บาตรทุกปีนะ แต่อัดหน้าเลยอะ แต่อัดหน้าใส่ชี้เลยค่ะต้ม มันตกเลย
เวลาซิงเกิลเวลาซิงเกิลเวลา
เละเละเละ
ใกล้สีเขียวแล้ว
แตกมันแตก
ไม่แตก
มันปักไม่เข้ามันรั่ว
เวลาซิงเกิลเวลาซิงเกิล
กรีน
เวลาซิงเกิลเวลาซิงเกิลเวลา
พิงค์
อุ้ย
M M Green
Red
Red
ตุ๊กตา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  เออว้า
โอ้ย
หนึ่งสอง
โอ้ ใส่หัวตัวเองทำไมเนี่ย อ่ะติดให้มันแปะแปะแปะไว้นะแปะแปะแปะโอเค
Wow.
เห็นค่ะ
เห็นไหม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 
อันนี้ไหม้ไปหน่อยนะคะ อาชีไปอาบน้ำได้แล้วค่ะแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าด้วยนะ
เห็นหน้า
จะได้สวยๆไงคะ ด้วย โอเค อร่อยไหม อร่อยไหม อัดคลิปอยู่ <laughs> มีความสุขอยู่คนเดียวเนี่ย
เจ้าของวันเกิดนั่ง อยากเป่าเค้ก
อยากเป่าแล้วไง
มีหน้าถึงหน้าหญิงหน้างอเรา
อารมณ์ไม่ดีอยาก
ก็ช้าจัง
เป่าแล้วอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าสิลูก
เป่า อย่าไปแย่งเขาเป่าเดี๋ยวร้องอีก
โอ้ยเก่งนี่แรงเยอะโอ้ยเปิดไฟเปิดไฟ ขอให้เรียนเก่งๆนะคะ ให้ได้เป็นคุณหมอรักษายายอ้วน
อารมณ์
ไม่ต้องรักษายายอ้วนไปหา
ถ่ายรูปโบกันนะ
ถ่ายรูปแล้วกำลัง
อัดวิดีโอไว้อยู่
มาเร็ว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 
มาอยู่กันกันเนี่ยวันนี้ใกล้ๆ
มาอยู่กับยายอ้วนดีกว่า
ทำอะไรดีวางมือถือก่อนได้ไหมเนี่ย
วันนี้เรามา
ถ่ายแล้วอ่ะ อัดวิดีโอไปแล้ว
หนึ่งสองสามเย้
เย้ หันหน้ามานี่เลยชี้
ไปลูก
กิน
หนูอยากกินเหรอให้หลานกิน
ดูนะดูนะดูนะ อย่าเพิ่งใจเย็นนะขอบคุณค่ะย่างของคุณแม่
ใครให้มา
กินหัว กิน
อันนี้ของอ่ะของพี่โช
กินที่อร่อยไหมลูก เขาชอบ เป็นแบบนั้นเลย
แกะค่ะแกะค่ะ คุณตาให้โอ้โห ขอบคุณค่ะ ชิรวยแล้วบอกรวยแล้วยิ้มใหญ่เลย โอ้โห
เลี้ยงดาด้วย
ไหนดูส้นดิมีไฟนะ
ไหนอะ
กดที่ส้นน่ะกดที่ส้นน่ะ โอ้โหเห็นไหมเป็นไงเยี่ยมว่ะ เซอร์ไพรส์สอนเซอร์ไพรส์มีอะไรอีกมีอะไรอีกดูดิมีอะไรอีก โอ้โห มีอะไรอีก มีอะไรอีกโอ้โหไหนอะไรคะ มีอะไรมั่ง อะไรคะอันนี้อะไรชี้
นาฬิกา
สุดท้าย โอ้โห ชอบไหม ชอบอันไหนที่สุดคะ
ชอบเยอะมาก
ชอบเยอะมาก ทีนี้เลยอยากจะมีแต่วันเกิดล่ะ
ช่องเชียร์อ่ะเชียร์
<laughs>
เยอะมาก
ของพี่โชได้อะไรลูก
เดี๋ยวได้ทำเมอร์อ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวก็พาเขินทำไมล่ะ ยังไม่หมด
ไหนไหนไหน
เอามาแกะดูสิ
เปิดเปิดเปิดเขาเปิดดูหน่อยเปิดเปิดเปิด อะไรอะไรอะไร ไหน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  เปิดไม่เป็นอ่ะเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยเปิดเปิดเปิด
เอากรรไกร ชุดสวยนั่นเอง โอ้หลายชุดมาก หลายชุดมาก สวยมากค่ะ
อ่านได้ยังอ่ะ
ยัง
เก่งเก่งเหรอ
นี่ทำแบบนี้
เก่งอะไรอ่ะ เกงของใครอ่ะ
กางเกงของชี้อ่ะ
เกงของเป่าเป่าเกงของเป่าเป่าลายเป็นสีใช่ไหม เห็นมีบูตรงนั้นน่ะก็บินน่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
Hit you with that
Wow.